สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องเหมยนะคะ สวัสดีตอนเช้านะคะ ดู คันอย่างแรงเลยนะคะ น้องเหมย ดู เหมย โอ้ โอ้ยหมุนตามน้องเหมย จ้าก่อน คันบ่ลูกหลาน คันเนาะเอาหมุน ถ้าได้เล่นได้ถูก็ถูแรงนะคะ น้องเหมยถึงตัวจะเล็กๆแต่ว่าเวลาเล่นเล่นแรงเลยโอ้ย คันมาก อาบน้ำขัดขี้ไคลนะคะ โน่ดูดูดูโอ้ คุณพ่อไม่ต้องนะคะคุณพ่อไม่รู้ใจ เดี๋ยวหนูขัดเอง หนูคันตรงไหนหนูก็จะถูตรงนั้นเลย คุณพ่อยืนมองอย่างเดียวก็พอเนาะหนูเนาะ เริ่มจะเป็นสาวแล้วนะคะแม่แม่จ๋า ผิวนี่เงาเลยคนสวยของเรา ระวังสร้อยคอขาดนะคะสร้อยคอ เออตาดูตา ลืมควานลืมควาน ใครเรียกนี่ไป ไม่ไม่รอควานเลยนะคะนี่ยกล้อ ไปได้แล้วเดี๋ยวพี่เขาจะมาแล้วนน ไปสาดน้ำต่อโอ้ยดูตีลังกา โอ้ดูขาชี้ฟ้าอือ คุณพ่อก็กลัวแต่ลูกจะเลอะ ไป ก็ไปสาดน้ำต่อนะคะไปอาบน้ำต่อ ถูแล้ว โอ้ไม่ไปถังไม่ไปอ่างแล้วเนาะไปในบ้านเราดีกว่า เข้าบ้าน ทุกเช้านะคะก็จะอาบน้ำขัดขี้ไคล โอ้เริ่มโตแล้วนะคะแม่แม่จ๋า เริ่มเป็นสาวแล้วจ้า ไหนจ้าก่อนวะโอ้ย <laughs> พอมาอยู่บ้านนี่เริ่มเริ่มนิสัยเรียบร้อยนะคะเรียบร้อย พอออกนอกบ้านนี่ห้าว เฮ้ย อืม โอสายยาง จะไม่แฉะบ่นี่ เอาจ้าก่อนเร็วจ้าสวยๆจ้าก่อนโอ้ยโชว์ยาวไปนิดนึงเอาจ้าก่อนจ้าก่อนค่ะหาแต่ของกินอย่างเดียวเลยนะ หาของกินอย่างเดียวเลย เด็กน้อยกินเก่งนะคะ
เห็นไหมครับ
เรื่องกินนี่ยกให้น้องเหมยเลยสงสัยเหมือนพี่บุญมีเนาะเหมือนพี่บุญมี กินเก่งเหมือนพี่บุญมีเลย
เฮ้ยมวยถอยเฮ้ยเนาะฮะ เฮ้ย เอา
โอ้ ค่ะนะคะเดี๋ยววันนี้เราขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
เกาเลยแก ถอยถอยถอย
เออ
เฮ้ย ถอย
<laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ถอย